ครับ สวัสดีครับพ้อกันอีกแล้วนะครับกับ TF ธนภัทรเจริญฟาร์ม บ้านหลักดานตำบลหนองแวงโสภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ ตอนนี้ก็ มีเวลาว่างก็เลยอัดเนาะครับ อัดคลิปเว้าเรื่อง ราคาเปลือกมันล้างต่อตันเนาะครับ ต่อตันเนาะครับ อ้างอิงราคานะ ช่วงเดือนกันยายนเนาะครับที่ผมเฮ็ดเนาะ อ้างอิงราคาช่วงเดือนกันยายนจากกันยายน 2565 นะครับผม อ้างอิงราคาจากเปลือกมันล้างราคาตันละ 300 บาทไปรับเองเนาะครับ พิกัดที่ผมเฮ็ดอยู่นี่ผมอยู่พิกัดอำเภอพลเนาะครับ แต่ว่าในส่วนของการซื้อเปลือกมันล้างนี่ ผมไปซื้อเองเนาะครับ อยู่กุดลัง สารคาม กับอยู่พระยืนขอนแก่นนะครับ มีสอง หม่องที่ผมไปซื้อเองเนาะครับ ก็ได้ตันละ300อยู่นะครับ แต่ว่าคันสั่งก็ เพิ่นมาส่งเมืองพลก็สมมุติว่าคิดว่าสั่งจากหม่องใดก็ได้นะครับหาข้อมูลใน อินเทอร์เน็ตแล้วก็อยู่ประมาณตันละ 1,000 บาทนะครับ บวกลบเนาะตันละ 1,000 บาทนะครับ ก็สิมาเว้าให้ฟังคร่าวๆนะครับมีค่าใช้จ่ายอิหยังนะครับ เปลือกมันล้างตันหนึ่ง สิเว้า เอาประสบการณ์จริงเลยนะครับประสบการณ์จริงเลย แผ่นอันนั้นผมบ่ได้เอามานำเนาะ เปลือกมันล้าง ตันหนึ่งเปลือกมันล้างที่ผมไปซื้อมาล่าสุด 1,400 บาท เอ้ยบ่แม่นเนาะครับ 1,400 กิโล 1,400 กิโล ครับหลังจากที่ล่าสุดที่เราไปซื้อเปลือกมันมาแล้วนะครับ 1,400 กิโล อยู่อำเภอพระยืนจังหวัดขอนแก่นเนาะครับ รวมเป็นเงิน420 บาท 420 บาท คือ ตกกิโลกรัมละ30 สตางค์เนาะครับ รถผมนี่ใส่ได้ ผมใส่มารถกระบะหนึ่งคือ 1,400 กิโลเนาะครับบ่แม่นว่าเราสิไปซื้อเปลือก1ตันเลยเด้ครับ บ่ได้เด้ครับ หมายถึงว่าเราเอารถไปใส่แล้วเขาเจ้าตักให้เนาะครับ ตักให้ได้เท่าใดก็คือเท่านั้นเนาะครับ อันนี้ก็คือปริมาณกะเอาเนาะครับแต่เพิ่นขายอยู่ตันละ300เนาะครับเราได้มาตัน4ก็420 บาทเนาะครับ จากเมืองพลไปพระยืนเนาะครับ อันนี้ค่าน้ำมันบ่ทันคิดเนาะครับ รายจ่ายสิมีอิหยังแหน่เนาะครับ เดี๋ยวผมแจ้งให้ฟังนะครับ มัน1ตันที่ผมได้มานี่ตัน4 420 บาท เอามาแล้วเอามาถิ่มไว้อยู่2มื้อนะครับ เอามาวันศุกร์ ศุกร์ยามมื้อแลงปล่อยไว้เสาร์อาทิตย์วันอาทิตย์นี่สิกรอกแล้วนะครับกรอกแล้วเป็นช่วงบ่ายเอาลงไว้ให้มันความชื้นเหลือ60ประมาณ 60% นะครับเพื่อให้น้ำมันออกก่อนนะครับจากมันตัน4จากมันตัน4เหลืออยู่ 1,150 กิโลกรัมนะครับ1,150 กิโลกรัม ก็ 1,400 ลบ 1150 น้ำหนักก็หายไปประมาณ250กิโลกรัมนะครับอันนี้คือความชื้นนะครับความชื้นคือพยายามให้ความชื้นออกนะครับอย่าให้มันมีน้ำเพราะว่าคันมีน้ำแล้วกระบวนการหมักอาจสิบ่สมบูรณ์หรือบ่ดีปานใดนะครับพยายาม พึ่งลมไว้หรือว่าพึ่งลมไว้เป็นดีที่สุดนะครับให้น้ำมันสะเด็ดออกจักหน่อยเขาเอิ้นสะเด็ดน้ำนะครับเพราะว่า มันออกจากโรงงานใหม่ๆนี่มันสิ มีความชุ่มหลาย คือมันเปียกเลยล่ะเอาง่ายๆเลยนั่นแหละครับผมไปซื้อมาตันซีนี่ พอเป็นน้ำหนักที่ว่าเฮาสิใช้สำหรับกรอกแล้วเหลือ 1,150 กิโลนะครับ 1,150 กิโลนี่ผมตีไปเป็นตันหนึ่งเลยเนาะครับคือความหมายคือเฮ็ดในสูตรตันหนึ่งน้ำหมักของผมเลยเนาะครับก็สิมี ค่ามัน420ค่ากากน้ำตาลตาเอ็มโมลาดเนาะครับ เอ็มโมลาด18 ลิตร290 บาทหาร18ถึกลิตรละ16 บาทเนาะครับอันนี้ก็แพงอยู่นะครับ อันนี้คือเว้าราคากลางของทุกอย่างนี่ซื้ออยู่เมืองพ้นเนาะครับกากน้ำตาล18 ลิตร290 บาทคันผู้ใดซื้อได้ลิตรละ10 บาทก็สิถูกเนาะครับก็180เนาะก็สิ ลดค่าใช้จ่ายไปอีกนะครับ ดีน้ำตาล2ขวดน้อยกับ น้ำตาลทรายแดง3กิโล รวมเป็นเงิน75 บาท75 บาท75 บาท ยีสต์1กิโลกรัมนะครับยีสต์1กิโลกรัมผมสั่งจากใน Lazada นะครับผมสั่งมาเทื่อละ3กิโล3กิโลก็คือ6ห่อห่อละครึ่งกิโลนะครับผมสั่งมา ตก ตีไปแล้วก็ตก เกี่ยวข้าวเลยครับ ตกกิโลกรัมละ120ตก ห่อละ120 บาทหรือตกกิโลกรัมละ240 บาทนะครับรวมค่าส่งรวมค่าอย่างนะครับยีสต์ผมใส่เป็นยี่ห้อขอเอ่ยนะครับแองเจิลนะครับแองเจิล ครับ แล้วก็ยูเรียรอบนี้ผมใส่ยูเรีย2กิโลนะครับ2กิโลกิโลละ35 บาท ก็เป็นเงิน70 บาท70 บาท ถุงปุ๋ย รอบนี้ ซื้อถุงละ5 บาทได้ใส่45นะครับ45 เอาตีไป55เลยเพราะว่ามันมีถังนะครับเอาตีไปเลยตีไป55กระสอบ55กระสอบถุง55กระสอบ55คูณ5 275บาท275บาทนะ แล้ว ถุงในตีไปถุงละ2บาทนะครับถุงในปุ๋ยเป็นถุงอาหารเป็ด20กิโล30กิโลนะครับถุงในปุ๋ยกะ55คูณ2 110บาทถุงในปุ๋ย2บาทก็110บาท110บาทรวมทั้งหมดของที่เฮ็ด ชุดนี้นะครับ420บวกกากน้ำตาล290บวก ดีน้ำตาลกับน้ำตาลทรายแดง75บาทบวก ยีสต์1กิโลกรัม240บาทบวก ยูเรีย2กิโล70บาทบวก ถุงปุ๋ยนะครับ55ใบ275บาทบวก อีหยังนี่ ถุงในนะครับถุงในที่เป็นพลาสติกนะครับ55ถุง110บาท110ยอดทั้งหมดได้ 1,480 บาทนะครับ ยอดทั้งหมดที่ใส่จ่ายไปในจำนวนเฮ็ดเปลือกมันล้างรอบนี้ได้55กระสอบตีคร่าวๆนะครับเพราะว่ามันมี ถังที่ใส่25กิโลของผมอ่ะมันมีอยู่10ถังนะครับผมตีแต่ว่าผมตีเอาเป็นถุงเลยเอาง่ายๆเลยเอาตีเอาเป็นถุงเลย ถุง55ถุงใส่ถุงละ20กิโล55ถุงใส่ถุงละ20กิโลแต่ว่าในส่วนของน้ำหมักนี่เฮ็ดในสูตรน้ำหมักตันหนึ่งเนาะครับก็คือประมาณ ก็คือเขาก็เพิ่มปริมาณไปอีก200กว่าลิตร ปกติตันหนึ่งมันใส่200ลิตรเนาะเขาก็เพิ่มไปอีกที่ว่ามัน150กิโลก็เพิ่มไปอีกจาก30-40 ลิตรก็ว่าไปเนาะครับเพิ่มขึ้นไปอีกนะเขาสิกะเอานะครับ แล้วมันได้ประมาณ รวมทั้งหมดแล้ว ใส่ค่าใช้จ่ายไปบ่รวมค่าแรงบ่รวมค่าน้ำมันรถเนาะ 1,480 บาท 1,480 บาทพอเฮาเอามาใส่กระสอบแล้ว เฮาตีไปกระสอบละ4 5 5 4เปลือกมันล้าง5ส่วนก็คือ4กิโล5 4 20น้ำหมัก1ส่วนก็คือ4กิโลตีไปถุงละ24กิโลถุงละ24กิโลนะครับ24กิโลมันจะได้ทั้งหมด24กิโล1150หาร55 เอ้ยบ่แม่นไหม 1,480 บาทหาร 55มันสิตกถุงละ26บาท90สตางค์ตีไปถุงละ27บาทนะครับ ต้นทุนคือถุงละ27บาท ถุงละ27บาทนี่ ได้ 24กิโล เราก็เอา27หาร24กิโล ตกถุงละ ตกกิโลกรัมละ1บาท 1.125 สตางค์นะครับ กะตีไปกะตกถุงละ1บาท12สตางค์12สตางค์นะครับตีไปตกกิโลกรัมละ1บาท12สตางค์ในการเฮ็ดเปลือกมันล้างหมักยีสต์ของเฮาที่มันสิมีค่าใช้จ่ายเนาะครับ แล้ว สมมุติว่าเฮาเฮ็ดตันหนึ่ง ครับพอดีมีงานด่วนนะครับ งานด่วนมาอีกแล้วนะครับ มันตกเขาเอื้อนนี่ยังล่ะตกกิโลกรัมละ1บาท1บาท12สตางค์1บาท12สตางค์ 1กิโลต่อ1บาท12สตางค์ก็ตันหนึ่งกับ1,000กิโลก็ตกไป 1,120 บาทนะครับอันนี้คือต้นทุนทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเราเอามาขายสมมุติว่า ครับ หลังจากที่เขาได้ราคาต้นทุนแล้วนะครับราคาต้นทุน แต่ว่าเขาบ่ได้อิหยังก็เขาเอิ้นไหมเขาบ่ได้ ตัวนะครับ ราคาต้นทุนแล้วเขายังบ่ได้บวก ค่าน้ำมันกับค่าแรงเขานะครับอันนี้เขาบ่บวกนะครับเขาบ่บวกเขาได้มาแล้วตก กิโลกรัมละ1บาท12สตางค์1กระสอบมี24กิโล ขออนุญาตเครื่องคิดเลขก่อน1กระสอบมี24กิโลคูณ อ๋อมันตกกระสอบละ27บาทนะครับตกกระสอบละ27บาทแล้วสมมุติว่าคันเฮาเฮ็ดขายที่ผมเห็นเขาเฮ็ดขายกันนี่คือ30กิโล ประมาณ60บาท นะครับ30กิโล60บาทหรือ70บาทนี่นะครับคือราคานี้คือยังบ่ทันรวมส่งนะครับ ถ้าสมมุติว่า ตก30กิโล คูณ 1.12 คือจั่งของผมเนี่ย มันสิตกกระสอบละ 33 บาท 60 สตางค์คันสมมุติว่าเพิ่นขายสอบละ 70 บาทเอา70 บาท ลบ 33 ได้กำไรสอบละ 37 บาทนะครับ ได้กำไรสอบละ 37 บาท อันนี้คือยังบ่ทันรวมค่าแรงนะครับ ขายกระสอบละ 70 บาท 30 กิโลขาย 70 บาท ได้กำไร 37 บาท ก็คือตีไป เขาเอิ้นอิหยังล่ะเกือบกิโลละ 2 บาทนะครับ เพราะว่าน้ำหนักมัน 1 ถุง 30 กิโล แต่ถ้าเราขาย 70 บาทมันก็ 2 บาทกว่าคันเราขาย 60 ก็คือกิโลละ 2 บาท เรามาเบิ่งความคุ้มค่าครับบัดนี้ความคุ้มค่าสอบละ37 บาท อันนี้คือสูตรเข้มข้นน้ำหมักของผมนะครับ37 บาท สอบละ 70 ยังไม่รวมค่าขนส่ง ในรอบนี้ สมมุติว่ารอบนี้ ผมได้ 1,150 กิโลหาร 30 หาร 30 ได้ 30 ตีไป 39 ถุง สมมุติว่า 39 ถุง 39 คูณ 39 ถุงคูณ 70 บาท 70 บาท 2,730 2,730 ลบต้นทุน 1,480 บาท คันขายเบิด 39 ถุงนี่ได้เงิน 1,250 นะครับ 1,250 อันนี้คือผมไล่ให้ฟังนะครับ 1,250 นี่ยังบ่รวมค่าน้ำมันเนาะครับ ค่าน้ำมันไปต่อเที่ยวเนี่ย ยังพระยืน จากเมืองพลไปก็ ขาเดียวกับซ้ำขอนแก่นนะครับ เอาง่ายๆเลยซ้ำขอนแก่น เมืองพลขอนแก่นระยะเดียวกัน ใกล้ที่สุดก็คือกุดลังกุดลังก็60กว่าเกือบ60ประมาณ60กว่าเกือบ70นะครับกุดลังอยู่ประมาณนี้ ค่าน้ำมันก็ประมาณเกือบ500พุ่นเนาะครับ คือคันที่ว่าผมบ่ได้เฮ็ดขายก็คือนี่ครับมาไล่ให้กันเบิ่งนะครับ คือรับต้นทุนมาแล้ว1,480 บาท ต่อหนึ่งรอบที่ทำ สมมุติว่าได้39กระสอบ เพราะว่าใส่กระสอบละ30กิโลเพราะว่าสิให้มันแบบมาตรฐานนะครับ30กิโล แล้วจะขายถ้าขายกระสอบละ60ก็คือกิโลละ2บาท จากต้นทุนเรากิโลละ1บาท12สตางค์ ขายเป็นกิโลละ2บาท มันก็ได้กำไรแค่เท่าใด80สตางค์กว่าเนาะครับ80 80เท่าใด88สตางค์จังซี่เนาะครับต่อกิโลเนาะ ก็ได้กระสอบละ35ถึง37บาทจังซี่ ค่ะถามว่าคุ้มบ่ก็สำหรับผมผมก็มองว่าบ่คุ้มเนาะ ไม่คุ้มเพราะว่า เฮาลงแฮง เทิงขนขึ้นเทิงไห้กระสอบเทิงหยังจั่งซี้นะครับบ่คุ้มนะครับ สำหรับคนที่ซื้อ สำหรับคนที่บ่มีเขาเอิ้นอิหยังล่ะบ่มีกำลังเฮ็ดบ่มีแฮงเฮ็ดซื้อเลยครับ คันอยากใช้เนาะครับ60กระสอบละ60บาทกระสอบละ70บาท30กิโลนี่ ซื้อใช้ได้เลยครับแต่ว่าผมบ่รู้ว่าสูตรน้ำหมักเพิ่นใส่อิหยังแหน่เนาะ เพิ่นถึงขายได้ราคานั้นเฮาก็บ่ได้อันนี้กันนะครับอันนี้คือผมว่าผมเฮ็ดสูตรเข้มข้นแล้วหรือว่าเพิ่นเฮ็ดขายเพิ่นอาจสิเข้มข้นกว่านี้อีกเพิ่นอาจสิได้กำไร กิโลกรัมละ50สตางค์40สตางค์จั่งซี้ก็ได้เนาะเพิ่นก็เลยขายได้60 70ได้จั่งซี้เนาะครับ หรือว่าเพิ่นเอาหลายเขาแลกหมายถึงว่า รอบหนึ่งส่ง100สอบจั่งซี้เนาะครับส่ง100กระสอบจั่งซี้เนาะ ก็อาจสิเป็นจั่งซั้นเนาะครับในส่วนของคนที่เฮ็ดขายอันนี้คือผมบ่ได้ว่าสิ โทษนะครับผมบ่ได้ว่าสิเอามาเฮ็ดขายนะอันนี้คือเว้าเปรียบเทียบให้เบิ่งว่า คันเราเป็นเกษตรกรผู้บริโภคนี่เราสิซื้อเองหรือสิ เราสิซื้อหมูสำเร็จมาแล้วหรือว่าสิซื้อ มาหมักเองซื้อมาหมักเองก็ต้นทุนก็ถูกอยู่ เราควบคุมปัจจัยได้แล้วเราก็ควบคุม คุณภาพน้ำหมักว่าเราสิเฮ็ดสูตรใดได้เนาะครับ แล้วก็ถ้าซื้อเขาก็สะดวกยิ่งกว่าเนาะครับก็คือซื้อมาแล้วก็ให้กินได้เลย ก็คือเปรียบเทียบให้กันเบิ่งมันก็บ่แตกต่างกันนะครับบ่แตกต่างกันหลาย ก็อยู่ตกแม่นเพิ่นเฮ็ดขายคือผมเพิ่นก็สิตกอยู่ประมาณ ตันละบาท คือกันนี่แหละครับอย่างเพิ่นเฮ็ดถูกก็คือตันละบาทนี่แหละครับเพิ่นขายเพิ่นแล้วเพิ่นมาเอาขายกิโลละ2บาทจังซี้เพิ่นก็ได้กำไรกิโลละบาทนะครับเพิ่นเฮ็ด1,000กิโลเพิ่นเฮ็ดตันหนึ่งเพิ่นก็สิได้กำไร1,000จังซี้เนาะครับ เพิ่นก็สิบ่ได้หลายดอกครับเพราะว่าต้นทุนในการซื้อกากมันก็ได้คือกันครับต้นทุนกากมันนี่ก็คือ ตันละ300คือกันเพราะว่าไปรับอยู่หน้าโรงงาน แล้วก็ในส่วนที่ยิบย่อยอย่างอื่นเพิ่นอาจสิเป็นได้ถุงปุ๋ยมาถือได้ถุงไถได้มาถือเนาะครับอาจจะเป็นในส่วนของนั้นไปเพิ่มเติมไปแต่ว่าก็ ถามถึงว่าผู้ใดมันหรือว่าขยันเฮ็ดก็เฮ็ดได้เนาะครับในส่วนของ คนที่ บ่มีแรงงานก็แนะนำให้ซื้อเนาะครับคุ้มเนาะครับคุ้ม ผมมองว่าคุ้มเลยเนาะคุ้มสำหรับคนที่บ่มีแรงงานเพราะว่ามันบ่ต่างกันหลายเนาะครับบ่ต่างกันหลายบ่ต่างกันหลายเลย จากที่สมมุติว่าผมเฮ็ดตันหนึ่งเนี่ย ที่ว่าผมไปซื้อมารอบนึงนี่เบิดเงินไปเท่าไหร่ 1,480 บาท แล้วผมคันผมซื้อเขานี่ผมสิตกอยู่ประมาณคันซื้อผมซื้อเขาอยู่สอบละ70บาทเนี่ยผมสิตก 2,730 บาทนะครับ ก็คนเฮ็ดก็ได้กำไรแค่ 1,250 บาทเนาะครับอันนี้ เว้าถึงเรื่องเฮาไปขนเอาเนาะครับขนเอาจากแหล่งที่เพิ่นเฮ็ดบ่แม่นให้เพิ่นมาส่งเพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันรวมค่าส่งเนาะครับอันนี้คือคร่าวๆเนาะครับสำหรับคนที่สนใจอยากเฮ็ดเปลือกมันล้างหมักยีสต์สำหรับในสูตรของสิหมักจักมื้อจักมื้อก็ แล้วแต่นะครับศึกษาไปอีกนึงแต่ว่าใส่ยูเรียผมนี่หมักอย่างน้อย21มื้อนะครับ ก็คือเฮาก็คำนวณไว้แล้วว่าฟาร์มเฮาสิใส่เท่าใดเหลือตอนนี้เหลืออยู่เท่าใดแล้วเฮาก็ไปเอามาไว้อีกนะครับเฮ็ดเป็นล็อตเป็นล็อตเป็นล็อตไว้นะครับแต่ว่ามันก็มีช่วงมันขึ้นมันแพงอยู่เด้ครับบัดทีนี้ จังส่งสมมุติว่ามันขึ้นตันละอันนี้ อยู่ในแถวขอนแก่นเนาะครับเว้าว่าโรงมันอยู่ในแถวขอนแก่นเนาะครับบ่เว้าเรื่องโรงงานอยู่แถวอุบลแถวศรีสะเกษแถว สุรินทร์แถวทางพุ่นคือมันถูกเนาะครับทางพุ่นมันถูกเป็นประจำอยู่แล้ว มันถูก เปลือกมันล้างเพิ่นได้ถูกเนาะครับแต่ว่าเมืองพลนี่เคยดีดไปฮอดกิโลตันละแถวเมืองพลตันละ600บาทจังซี่เนาะครับ คันแม่นตันละ600บาทเนี่ยคันสิมาขายเฮ็ดขายแล้วได้กิโลละ2บาทนี่จังซี่ก็บ่คุ้มเนาะครับบ่คุ้มบ่คุ้ม เพราะว่าต้นทุนมันหลายขึ้นไปแล้วนะครับ ก็เลยว่าถ้าสมมุติแถวเมืองพลเปลือกมันล้าง ขายตันละ600เนี่ย ซื้อเพิ่นเลยครับ ซื้อผู้ที่เพิ่นมักขายนะครับสอบละ60 70แล้วแต่เจ้านะครับราคาก็อยู่เรทๆกลางๆนี่แหละครับบวกลบนี่แหละ ซื้อเพิ่นเลยครับเพราะว่าต้นทุนเฮามันสิขยับขึ้นอีกเนาะสมมุติว่าตอนนี้ผมได้มาตันละ300จังซี่ บวกไปอีก300มันสิเป็น 1,700 พุ่นนะครับ 1,780 เกือบ 1,800 นะครับต้นทุนมันเพิ่มขึ้นไปอีกแล้ว ก็คือมันคุ้มอยู่ที่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดเอง ได้ตันละ300นี่มันคุ้มแต่ว่าคันมันเลยไปตันละ600ตันละเท่าใดจังซี่มันเป็นแพงไปแล้วนะครับแพงไปแล้ว อันนี้คือสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับว่าในส่วนของเปลือกมันล้างหมักยีสต์ที่ คอกงัวเฮาใส่เนี่ยมีอีหยังแหน่จังซี่เนาะครับก็ อันนี้ก็เป็นใกล้เวลาเลิกงานแล้วนะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้สำหรับผู้ใดมีข้อสงสัยสอบถามเรื่องเปลือกมันล้างปัญหาหรืออย่างที่ผมประสบมาที่ผม พอสิให้คำแนะนำได้ ผมก็สิแนะนำนะครับหม่องซื้อหม่องใดหม่องหยังจังไสนะครับใกล้ไสนะครับอยู่ในเพจไปเบิ่งอยู่เพจนั่นเพจนี้ได้นะครับ ผมสิแนะนำได้นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ